กราบขอบคุณนะครับเสียงปรบมือที่มอบให้กับเพลงสอนรามเด็กราบลูกท่าเรือ ครับหลังจากที่ได้ลาอุปสมบท กลับมาทำการแสดงรับใช้สายตาพี่น้อง คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ กราบขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกท่านครับที่รอคอย
ดูยิ้ม
พร้อมด้วย ดาวตลกฝ่ายชายครับในทีมงานน้องเต๋าเด็กราบครับพี่น้อง นี่ครับ ทีนี้เสนอพี่น้องได้ชมในท้องเรื่องคมเพชรฆาต มนรักดวงแก้วกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชมกันนะครับ
ไหนใคร FC สอนรามกับ FC อโนไทยขอหัวใจหน่อยรัวๆเลย ไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดเขียวเลยนะ คุณพระ พี่แมวหนูอยากได้ชุดสีนี้
บวชคนเดียวเดือดร้อนทั้งคณะเลย
ขอรูปหนึ่ง
ทิศ ศึกใหม่ มา มัดมา ขอกราบมวลญาติผู้ใหญ่ ท่านมา กันมากหลากหลาย ทั้งนานาย ต่อเนื่อง สอนรามลาบวช เพื่อแบ่งบุญ ผู้มีพระคุณ ทุกคน
พอเลิกคิด
รับอานิสงส์ในกุศล
พรุ่งนี้ไปเป็นคอเซนเตอร์
ให้ท่านดีล้น ทุกเรื่อง ผม ศึกมาแล้วได้มาเล่น ให้ท่านช่วยเป็น แรงใจ ได้ออกมาร้องรำไร อย่าได้ ระคายขุนเคื
หนูขอโทษ
อง คณะ สอนราม น้ำเพชร ทุกคนวิเศษแจ่มใส คณะนี้ มีไฟ แฟนๆเรียกใช้
หนูตื่นเต้นเหมือนตอนที่หนูมาดูน้องครั้งแรกอะ
จนเฟื่อง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออกทั้ง ในกรุง บ้านนอกแสดงออก ต่อเนื่อง ที่พี่น้อง อุดหนุน ขอ ขอบพระคุณ นะนาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยาย อย่าโยกย้าย ยักเยือง ช่วยกันบำรุง สอนราม ให้ งดงาม รุ่งเรือง
ถ้ารักจริงต้องมีเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับพี่น้อง ครับกราบขอบคุณนะครับ
มีอะไรจะขอบคุณอีกหรือเปล่าครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญนะครับงานอุปสมบทของสอนรามนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ลาบวชแล้วนะครับก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับขอ
โฟกัสเหมือนกัน
ครับ
ให้ทุกท่านร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับขอบคุณมากครับ
มืด สาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
สาธุกันนะคะทุกคน
ทีนี้พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนะครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าสอนรามสึกกลับมาทำการแสดงก็มา
อาจารย์เนียนนะครับ